เจ้าหน้าที่ได้เร่งรื้อโครงสร้างภายนอกของอาคารสน.สามเสนนะคะหลังจากที่พบรอยแตกร้าวและอาคารทรุดเพิ่มอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมากลุ่มผู้รับเหมารื้อโครงสร้างภายนอกของอาคารสน.สามเสนนะคะเพื่อที่จะลดทอนน้ำหนักแล้วก็ลดความเสี่ยงอาคารพังถล่มลงไปในหลุมยุบค่ะซึ่งหลังจากการประเมินในช่วงเช้าพบว่าช่วงกลางของอาคารเอียงผิดรูปและพบรอยร้าวขนาดใหญ่บนพื้นซีเมนต์เนื่องจากเสาเข็มของอาคารนั้นหักเพิ่มส่งผลให้ดินใต้อาคารไหลกระทบต่อโครงสร้างจึงดำเนินการรื้อถอนโครงสร้างภายนอกที่ไม่ส่งผลกระทบต่อโครงสร้างโดยรวมแต่ว่ายังคงต้องประเมินสภาพโครงสร้างเป็นระยะเพื่อความปลอดภัยขณะที่การปฏิบัติงานภายในหลุมยุบเจ้าหน้าที่ยังคงทยอยเติมทรายถมพื้นที่ สามพัน ลูกบาศก์เมตรเพื่อที่จะฟื้นฟูก่อนที่จะปรับสภาพผิวการจราจรค่ะซึ่งจากการลงพื้นที่สำรวจชุมชนโดยรอบนะคะทีมข่าว เจ็ด เอช ดี พบประชาชนอพยพไปอยู่กับญาติหรือว่าอยู่ตามหอพักที่หน่วยงานต้นสังกัดนั้นจัดเตรียมไว้ให้เพื่อความปลอดภัยซึ่งค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็จะมีบริษัทรับเหมาก่อสร้างเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบซึ่งทีมข่าวยังพบประชาชนบางครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในระยะห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึง ห้าสิบ เมตรกลับเข้ามาพักอาศัยอยู่ภายในบ้านเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยแต่หลังจากพบว่าตัวอาคารสน.สามเสนนั้นเริ่มทรุดเพิ่มตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจค่ะแล้วก็ยังมีการรอประกาศจากเจ้าหน้าที่อีกครั้ง
เราโดนเป็นพื้นที่เสี่ยงแต่ทีเนี้ย
อา
ก่อนตอนที่เราอพยพไปแล้ว แล้วเมื่อวันที่แปดเราไปติดต่อตรงเจ้าหน้าที่ตรงเพชรรัตน์นะคะเขาบอกว่าปลอดภัยแล้วเข้าอยู่ได้
อา อ๋อ
พอหลังจากนั้นมาสองสามวันก็เกิดเหตุการณ์ว่า ตึกร้าว
ตึก ตึกสน.
ก็เลยรอคำสั่งอยู่ว่าจะต้องอพยพไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เตรียมพร้อม
มัน ตอนนี้มีมีมีมาบอกยัง เจ้าหน้าที่มาบอกยังว่าให้ต้อง
ยังค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าช่วงที่เข้ามาตรวจสอบความเสียหายภายในบ้านไม่พบว่าตัวอาคารหรือว่าพื้นบ้านแตกร้าวพบเพียงเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเสียหายและถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่มีการประกาศอพยพก็ต้องยอมรับตอนนี้ก็ยอมรับนะคะว่าไม่รู้จะไปพักอาศัยอยู่ที่ไหนกังวลว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นจะมีเจ้าหน้าที่ส่วนไหนมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ